คือกองเชียร์บุรีรัมย์นะคะ โดนโดนตี ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ มาซื้ออะไรนะดิ้ง Potato Corner
เป็นไฟทอด
เรา อยากกินน้ำมะนาวโซดา อร่อยมาก ชอบ ชอบตั้งแต่ไปกินอยู่ขอนแก่นละ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่สนามไหมเนาะไปเจอที่สนามไหมเนาะ จะได้มีแต่ไฮไลท์บอล แล้วก็มาถึงแล้วนะ
ที่
ทุกคนเราก็อยู่ข้างในสนามแล้วนะคะทำไมคิ้วมันเข้มจังอะ งง อ่ะ บอลก็แข่งไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะอ่านบรรยากาศมาให้ดูเรื่อยๆ โอ้
อันนี้ อันนี้ เออป้ายไนกี้คือไง
บรรยากาศ คนเยอะมาก คือกองเชียร์บุรีรัมย์นะคะ เยอะเหมือนกัน พี่เนย อันนี้พี่เนยทุกคน อันนี้พี่เนย ทุกคนก็ทดเวลาครึ่งแรกสองนาทีนะคะ โอ้ย เอ้ย เบาไปอ่ะ เฮ้ย หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะคะทุกคน สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ คนเยอะมาก อืม เปลี่ยนเสื้อเร็วจัง <laughs> กางเกงกางเกงกางเกงแบรนด์ใครคะ
แบรนด์ พิมเชล่า
ค่ะทุกคนก็คือแบบเสื้อคนมาซื้อเยอะมาก นี่คือพักครึ่งอยู่นะ เสื้อชลบุรีก็คือสวยมาก ทุกคนแล้วก็ เออ เอ้ยขออ่านหน่อยดิ เฮ้ย ทุกคนก็เริ่มครึ่งหลังแล้วนะคะ ค่ะทุกคนก็เจ็บอีกแล้วนะคะ ไปเช็ค วี อาร์ นะ รอดูกัน โอ้โห โอ้โหดีใจโคตรแรงอะ
ก็เต้นไปเลยสิคะ
อ๋อ โอ้ my god อ๋อถ้าปิดหูแล้วหนึ่ง โอ้โห ท่าจัดเต็ม ทุกคนก็โดนขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วอ่ะฮะจุดโทษจุดโทษจริงพี่แชมป์เซฟได้นะเสียดาย โอ้โหโคตรไวอ่ะ ดิงดิงดิงใจเย็นดิง <laughs> นายปะวะ <laughs> เราเลื่อนเบาๆ เย้ เร็ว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 บอลเร็ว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  อยากพากบอลอ่ะ เอาเอาเอาแต่สายตาสั้นแล้วหนึ่ง โอ้ทำไมกลับมาไวจังวะ เก็บบอลง่ายอ่ะ โอ้ โอ้โหกองเชียร์เขาโคตรมันอ่ะ อื้อหือ ทุกคนมันก็จบแล้วนะคะ สกอร์ก็บุรีชลบุรีชนะบุรีรัมย์สองศูนย์ สุดจัดอะแบบ อืม
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย
เก่งแล้วเก่งแล้ว เอาดิอะ
โอ้ยพี่
เอ็งว่าเอ็งว่าเอ็งว่าพี่อะไรไหม
เขามองนะพี่แต่ หนูกลัวโดนตบอ่ะ พี่เขาหันมามองแต่หนูแบบ
วันนี้
อ๋อ
เอ้ยพี่พล สวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีครับวันนี้ก็
มาสัมภาษณ์ทีละคนนะคะ
วันนี้ก็รู้สึก เจ็บคอนิดหน่อยแล้วก็ ผิดหวังนิดหน่อยนะครับไม่หน่อยหรอกก็เยอะอยู่
เยอะเลยอ่ะ
ก็แมตช์หน้านะครับ ก็ไปให้กำลังใจที่สนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูหน้าพี่เสือก่อนนี่นี่พี่เสือ
แมตช์หน้าไปให้กำลังใจที่สนามนะครับวันที่ยี่สิบนะครับบุรีรัมย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นเอฟซีนะครับผมไปให้กำลังใจเยอะๆนะครับ
ขอนแก่น เราจะ ไอ้ขั้วไอ้จงอางอ่ะ
ใช่จงอางครับ
เราเราจะโดนงูจงอางไม่ใช่
อ่า เฮ้ย
เราจะฆ่างูจงอางเฮ็ดฮือ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฆ่าใครเราอ่ะ
อุตส่าห์เปลี่ยนเสื้อมาใส่บุรีรัมย์นะคะ
ไอ้ปอน
เฮ้ยโดนโดนตี โดนเลยตี ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเจอกันหน้าสนามว่าอะไรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็สกอร์ก็ ชลบุรีชนะบุรีรัมย์ไปสองศูนย์ใช่ปะ ก็ตามนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเอาใหม่เนาะอ่าฮะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะเดี๋ยวมีคลิปเที่ยวมาให้ดูนะรอก่อน วันนี้ไม่ได้พาไปดูน้องบอลนะบ๊ายบาย